เย้
เย้
สวัสดีทุกคน เมื่อกี้เพิ่งสอนในคลาสอะไร
สมาธิจูนซอส
สมาธิจูนซอสแพงมากแล้วก็ฟินมาก
แพงมาก
หน้าปรี
แพงจริงแพงมาก
มีความสุข อิ่มเอม เบิกบานดันดา
ควิน
happy
ที่สุด
เหลือเก
สินุก
น สนุกไพศาล
สนุก โฟล
โล่ง
โล่ง
โฟบน
สะอาด อืม
เกิดใหม่
เกิดใหม่
คลาสนี้แพงจริงๆเนาะจะบอกว่าเนี่ย
ไฮไวฟ์
ใช่จะบอกว่าใครที่ยังไม่ได้เขาเรียกยังไม่ได้แถบปัญญาหรือยังไม่ได้รู้ในคลาสต่างๆก็เหมือนกันเนาะ
สุด
ในคลาสปัญญาต่างๆนะ สมาธิจูนซอสคือทางด่วน
ๆจริงจริง
ทางลัดที่จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต
จริง
ต้องสมาธิจูนซอสด้วยนะสมาธิอื่นๆไม่เข้านะ
ใช่ใช่
ไม่ ฟังนะแพงมากนี่ลึกและตรงมากทำไมคุณครูถึงบอกว่าตรงนี้ที่คุณครูสอนในคลาสสมาธิจูนซอสหนึ่งเดียวในโลกไม่มีในไหนหนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครสอนไม่มีอาจารย์ที่ไหนสอนไม่มีครูระดับโลกที่ไหนเขาสอนโอเคไหมเพราะว่าอันนี้ได้จูนซอสจริงๆสมาธิจูนซอสแล้วทุกคนเข้าถึงได้หมดจริงไหม
อืม จริง
แพงเปล่า
แพงมากโอ้โหมันแบบ
ทางตรง
ใช่ คือ
อืม
ใครที่แบบไม่รู้จะแก้อะไรแล้วอ่ะไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วเหมือนแบบว่าคือแบบเขาเรียกว่าไปสุดทางแล้วอ่ะเออ
อืม อืม
ก็มาอันนี้ก่อนเลย
ใช่แล้ว
พูดเลย
ใช่แล้วทางลัดเลย
เรื่องเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
ทางลัดเลย
ทุกอย่างเปลี่ยนทุกอย่างเคลื่อนตัวใหม่หมดเลยเปลี่ยนหน้าตาใหม่หมดเลยยกเครื่องใหม่หมดเลย
แค่ นั่งวันแรกเนี่ยก็ไปศาลแล้ว
จริง
เขาเรียกว่ายกไว้เลยยกระดับเลย
วันแรกก็รู้เรื่องแล้ว
อืม
วันแรกก็รู้เรื่องแล้ว
อืม
ทิศทางชีวิตทุกอย่างไปหมดไปหมดเลยเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนหน้าตาชีวิตไปหมดเลยคือแบบว่าถ้าไม่รู้ว่าจะกู่มันถ้ามันกู่ไม่กลับแล้วอ่ะ
อืมอืม อืม อืม
ก็ให้มาคอร์สนี้เลย
อืม
ก่อนเลย
ใช่แล้วแพงมากทางลัด
เอาแบบถ้ายังไม่ได้รู้ปัญญามาตรงนี้ก่อนเลยเพื่อโอ้เพราะว่าในนั้นมันคือแบบของแพงไพศาลแล้วก็
แล้ว
มันยกเลยมันยกทั้งยกเครื่องยกเครื่อง
ยกทันทียกทันทีทันที
จริง
ทันที
โอ้แอคแค่นี้แอคแค่ action แบบ action ในทางแบบที่ใช่จริงๆอ่ะแบบจุ
ก็มันคมมาแล้วอะคมมาแล้วเข้าใจมันคมมาแล้ว
ใช่ จริงแพงมาก
ผ่านประสบการณ์คุณครูเนี่ย10 กว่าปีนะในการนั่งสมาธินะแล้วจะบอกไว้ให้ว่า
อืม
หาไม่ได้จริงๆตามท้องถนนไม่มีแล้วก็ใครจะบอกว่าเหมือนคนนู้นคนนี้ไม่มีชัวร์ 1,000,000%การันตีหาไม่ได้
อืม อืมอืมอืม
หนึ่งเดียว
เพราะมันจูนซอสด้วยไงประเด็นอ่ะมันไม่ใช่แค่สมาธิไง
<laughs> หนึ่งเดียวสมาธิจูนซอส แล้ว
ถ้าสมาธิก็คือไปหาไปที่อื่นก็ได้แต่ว่าถ้าจะแบบ
ได้แค่ระดับนั้นนะ
ยกไว้
เข้าใจเปล่า
ต่างๆแล้วทุกอย่างเปลี่ยนหมดคือมาตรงนี้เออตรงนี้
บางคนสมาธิไม่รู้ได้จูนซอสหรือเปล่า
ใช่
เข้าใจเปล่า
มันอยู่ในกฎในเกณฑ์ใดๆแอบบอกนิดนึงมันเป็นในกฎในเกณฑ์หมดเลย แล้วมันก็แบบมันไม่ได้ถึงแก่นจริงๆมันไม่
อึดอัดไปหมดเห็นไหมล่ะ
ได้แบบโอ้โหจุดดึงดูดมันไม่ได้เปลี่ยน
ที่ว่าฟุ้งซ่านอะไรอีกเห็นไหมแต่ไม่หมด
ใช่
เห็นไหมล่ะ
จริง คืออันนี้ไม่ใช่แค่ความสงบใจแล้วนะ คือที่แบบว่าอาจจะแบบคนส่วนใหญ่อาจจะแบบเอ้ยมันคือความสงบใจไม่ฟุ้งซ่าน
มันคือสวรรค์บนดิน
มันนู่นนี่นั่นแต่อันนี้มันคือสวรรค์อะ
อันนี้คือสวรรค์บนดินเขาเรียกจูนสวรรค์เลยเนาะโอ้ขาจูนสวรรค์น่ะ
เออ อันนี้คือจู นซอส
สมาธิจูนสวรรค์น่ะอย่างนี้ยังได้เลยอ่ะ
เลย จริงจูนสวรรค์อะ
จริงแพงมาก
จริง มันคนละ ไวเบชั่นคนละพลังงาน เออ แต่อันนี้คือแบบโอ้โหไปที่ซอสเลยอะ
ใช่ ลึกมากเหลือเกิน
ไปที่ซอสเลยลองท่อตรงเลย เออ แพงมากแพงมาก
ชอบมาชอบมามีความสุขเนาะ
แล้วก็มีแบบว่า
หน้าปริ
มีเทคนิคแบบที่แม่บอกเพิ่มในคลาสที่แบบแพงมากใช่ไหม
จริง
เอออยากให้ไปเก็บกันแพงมาก เพราะว่ามันมหัศจรรย์มาก
แต่ว่าใครเข้าหน้าใครเข้าคลาสนี้หน้าเด็กเลยแล้วก็ทุกอย่างใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บหายหมด
เออ อืม จริง
ฟันธงเลยการันตี
จริงไวมาก
การันตีแล้วก็ใครที่มีเขาเรียกว่าปัญหาคาราคาซังที่แก้ไม่ได้ทั้งชีวิตแล้วอ่ะไม่รู้จะแก้ไงสมาธิจูนซอสช่วยได้
จริง
จริง โอ้โหหน้าตาชีวิตทุกคนจะเปลี่ยนไปหมดเลยใครได้ทำสมาธิจูนซอสนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
โอ้โห จริง
ลึกมาก
โอ้เกิดใหม่ไปแบบไพศาลเลย
วันนี้เดี๋ยวแจกโปรเลยเพราะว่า อัพเรื่อยๆแล้วถึง 50,000 แน่ๆชัวร์ 1,000,000% นะวันนี้ให้โปรสุดท้าย CF 33,333 ภายในเที่ยงคืนวันนี้ครั้งหน้าก็ 40,000 อัพนะแล้วก็บทย่อยก็ 5,999 บทย่อยรอเรียนหลังจากที่บทเต็มไปแล้วนะรอบสดก็ 69,999 เดี๋ยวจะมาดูให้ว่าถ้าได้ไหมโอเคไหม ปรับกันไปเลยใครอยากมาแบบเวิร์กช็อปปฏิบัตินะ
ไพศาลมาก
มีความสุขไหม
ฟินมากกายร่างเลยค่ะที่แม่บอกว่ากายร่างเลย
กายล่างเลย
จริง มันแค่แป๊บเดียวจริงๆอ่ะ
แล้วพอได้เจ
คือทำสิ่งที่ใช่จริงๆอ่ะทุกคน
อร่างนางฟ้าตัวเองเนี่ยไพศาลจะบอกไว้ให้
จริงจริง
มันประเมินมูลค่าไม่ได้นะอะไรก็เทียบไม่ติด
จริง มันลงร่องลงรอยกับข้างในตัวเองหมดเลย
ลูก
มันเป็นหนึ่งเดียวอ่ะ
ใช่
เออ
ใช่
จริงโห
มีความสุขนะ โฟล
จริง
อยากฝากอะไรทิ้งท้ายไหมวันนี้ก็สั้นๆง่ายๆเลยก็อยากจะมาบอกของแพงเพราะว่าวันนี้เนี่ยแจกแพงมากแล้วก็ได้เขาเรียกว่าสวรรค์แล้วสวรรค์อีกสวรรค์แล้วยังมีสวรรค์กว่านั้นอีกเหรอ
ก็ ใช่ ใช่จริง
เนาะต้องมา
ก็อยากจะฝากในเมื่อกี้ก็คือไปตกผลึกในค่ะในคอร์สที่แต่ก็อยากจะขยี้นิดนึงว่าแบบโอเคบางคนที่เหมือนแบบว่าเฮ้ยเหมือนแบบ เราจูนปัญญากันมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็สำหรับนางฟ้าที่เหมือนแบบบางทีแบบลงไปเล่นข้างล่างหรือว่าเหมือนจมอยู่ใน contrast แล้วไม่รู้ว่าจะขึ้นมายังไงอะไรเงี้ยแล้วแบบบางทีมันฟังปัญญาแล้วมันไม่เหมือนมันไม่ได้ยินอ่ะแล้วโอเคแหละในเราก็บอกกันว่าใช้พลังงานมากหน่อยในการพาตัวเองไปเจริญใช่ไหมไปที่ความกระจ่างมันคือเราลงไปแล้วเราบางทีเราไหลต่ำไปกว่าการรู้เนินแล้วมันลงมาเล่นข้างล่างแล้วอ่ะแล้วมันแบบว่าเฮ้ยฉันจะกลับตัวมันก็คือใช้พลังอ่ะใช้เวลาเมากๆอ่ะมันต้องใช้พลังในการแบบโอ้โหฟังปัญญาแล้วก็แกะโคนออกนู่นนี่นั่นอ่ะแต่จะบอกเลยว่าโอ้โหทุกคนมาอันนี้เลย
จริงนี่ทางด่วนทางตรงเลย
คือมาอันนี้เลย ยกลิฟต์เลย
ใช่
ขึ้นลิฟต์เลยแล้วก็เดี๋ยวฟังปัญญาได้ยินเองแล้วทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยเชื่อเร็วเร็วสุด
ใช่ และทุกอย่างมาหมด ทางนี้จะบอกไว้ให้ว่าใครที่ยังใช่มาเพื่อทุกคนแล้ว
อันนี้มาเพื่อทุกคนแล้วอ่ะ อืม
คือคลาสนี้อ่ะ
จะบอกไว้ให้ว่าใครที่ยังใช่มาเพื่อทุกคนแล้ว
อ้าว เดี๋ยวเอาไป อ้าวจะบอกของแพงก่อนก็จะบอกว่าคลาสนี้คือทางลัดแล้วก็ทางด่วนเลยที่จะได้ทุกปัญญาที่ ฟังนะ ใครก็ตามที่ยังไม่ได้เคยจูนปัญญาที่ใช่ที่เพียวและบริสุทธิ์การมาจูนสมาธิในสมาธิจูนซอสได้ทุกอย่าง
จริง
หน้าตาเปลี่ยนหมดหน้าตาของชีวิตเปลี่ยนหมดรูปกายเปลี่ยนหมดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะรายได้ก็เปลี่ยนรายได้มากขึ้นแล้วก็ อัปเกรดชีวิตแล้ววงเพื่อนเปลี่ยนหมด
อืม
แล้วก็ปัญญาที่มากกว่านั้นก็เข้ามาทะลุทะลวงนี่คือต้นตอที่คุณครูสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยจริงๆ
อืม อืมอืม
โอเคไหม
อืม
คือการที่คุณครูเล่าให้ฟังว่าได้หลายล้านตั้งแต่ตอนอายุน้อยเนี่ย มาจากเรื่องนี้ นี่ทางง่ายที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นใครที่เห็นความสำคัญข้อนี้แล้วก็รู้ว่าอันนี้คือใช่ที่สุด คือต้องคิดได้เองนะ
อื
<laughs> เข้าใจ
มอืม
ไม่มีอะไรจะง่ายไปกว่านี้อีกแล้วและนี่ก็ทางตรงที่สุดแล้วคุณครูก็มาบอกทางลัดด้วย
อืม อืม
เนาะ
จริง
ไพศาล
คือน้องมันแบบไพศาลมากเลยมันก็เป็นเวลาที่แบบทุกคนเปิดรับจริงๆนะเออแล้วก็
แล้วเท่าไหร่ก็ถูกนะจะบอกว่าคลาสนี้คือเท่าไหร่ก็ถูกนะ
จริง ไพศาลมาก
เท่าไหร่ก็ถูกนะจริงๆมา
โหมารู้แท้อะ
ยืมตังเพื่อนมาลงอ่ะยังได้ดวยขึ้นอ่ะอันนี้บอกตรงๆ
อืมอืม
<laughs> ต้องจูนตัวเองนะแล้วก็จะได้รู้นะว่า
อืม
อันนี้คือทางด่วนทางลัดเนาะ
จริง
ใช่ไหม
โอ้ฟิน มันได้เลยตอนนี้อ่ะอ่ะ feel นี้เลยคือแบบมันเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ
ใช่
มัน โอ้โห มัน now ตอนนี้อ่ะ
โล่ง
อืม now ตอนนี้ที่ทุกอย่างเปลี่ยนเลยอ่ะ
ควีน นาติ อิ่มเอม
จริง พอเราเข้าใจปัญญากระจ่างด้วยไงเนาะมันก็เลยรู้เลยว่าโอ้โหเปลี่ยนจุดดึงดูดไปแบบไพศาลเลยแล้วก็
ขอบคุณชีวิตตัวเอง จำไว้กินอะไรก็อร่อยขึ้นอีกทุกอย่างถูกอัปเกรดหมดกับคลาสนี้แพงมาก
จริง จริง จริง
ปักหมุดไปเลยลูกปักหมุดไปเลยเดี๋ยวซอสส่งตังค์ก็ได้เรียนฟรีปักหมุดไปเลยแล้วก็นับแต่ของดีนะแล้วก็ต้องเห็นความสำคัญของมันแล้วก็ได้รู้ว่า
มันได้ดื่มด่ำ
อะไรนะได้รู้ว่า คุณจะเขาเรียกว่ามาให้ค่ากับปัญญาอย่างแท้จริงเนาะเห็นไหมแถบซ้อนนิดเดียวก็ไปไพศาล
ใช่ จริง อันนี้ไม่ต้องใช้พลังมากหน่อยนะทุกคน กลับไปข้างในหมดเลยก็คือกลับไปที่ซอสเลยอ่ะก็แบบว่าสำหรับใครที่แบบเรื้อรังแล้วไม่ไหวแบบ มาตรงนี้ก่อนแบบบางทีฟังปัญญาก็ไม่ได้ยินไว้เพราะว่าอยู่ข้างล่างไง เออมันอยู่มันแบบอยู่ข้างล่างอ่ะเออ
ปัญญาแก้เหนื่อยมาก จะบอกแค่นี้ว่าปัญญาบางทีคนหลายคนจูนมาอาจจะไม่เพียวด้วย
ใช้เครื่องมือให้ถูกเออ
อาจจะไม่เพียวด้วยแต่ว่าสมาธิจูนซอสพอได้จูนจริงๆนะ
ตรงเลย
ตรงเลย
อืมท่อตรงอืม
พุ่งตรง มุ่งตรงเห็นไหมล่ะ
แล้วอันนี้ก็มาให้ทุกคนแล้วจริง
และอย่างที่บอกว่าไม่เหมือนกับสมาธิที่คุณเคยคิดมาทั้งชีวิตไม่มีแบบนั้น
ๆอืม
ฟังให้ดีนะนี่มันลึกมากที่คุณครูบอกมันลึกมากไปรู้ซะที่ดักทุกคนแล้วก็ที่เคยรู้มาก็อย่าพึ่งเขาเรียกว่าอย่าไปคิดว่า
อืม อย่าเพิ่งสรุป
อย่าเพิ่งคิดว่าฉันก็นั่งสมาธิอยู่แล้วฉันก็ปลอดโปร่งโล่งสบายอยู่แล้วต้องมาเจอสมาธิจูนซอสก่อนจะได้รู้มาลิ้มรสเองจะได้รู้ว่าไพศาลขนาดไหนเห็นไหมเพราะคนส่วนใหญ่นั่งได้แค่ระดับนั้น
อืม จริง
ลึกมาก
จริง
มันต้องมั่นขนาดไหนถึงบอกทุกคนแบบนี้
จริง ต้องใช่จริง โอ้ไพศาล มาถูกทางแล้วทุกคนตรงนี้แหละคือยอดดอยที่สุดแล้วเออ
ไป
จริง
ดูตัวเองนะวันนี้ก็มาด้วยดักเลยแล้วก็อวยพรทุกคนนะให้มีแต่ความสุขความเจริญให้ปีมั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือวันนี้ก็มาบอกสารของแพงๆให้ทุกคนนะนี่ก็คือของขวัญที่
เป็นความรักจริงๆนะที่ล้นเหลือ
ยิ่งใหญ่นะที่ทุกคนได้มอบให้กับตัวเองนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเท่าไหร่ก็ประเมินมูลค่าไม่ได้เลยกับคลาสนี้
ทุกคนจะไม่ลืมคลาสนี้เลยอ่ะ
จะประเมินมูลค่าไม่ได้และมันจะไพศาลมาก
จริง จริงทุกคนจะไม่มีวันลืมคลาสนี้เลย
เพราะว่ามันไม่ใช่สมาธิธรรมดาแต่สมาธิจูนซอสนั่นหมายความว่าอะไรสวรรค์ชั้นไพศาลคนส่วนใหญ่ได้แค่สวรรค์ระดับนั้น
อืม
เข้าใจป่ะแต่สมาธิจูนซอสมัน เบอร์สุด
แผ่ไพศาล
เบอร์สุด เปลี่ยนร่างเปลี่ยนหมดจะบอกมาให้
แต่โฟบนแบบไฮไวฟ์ แล้วก็ไฮไวฟ์ไฮไวฟ์
อย่างที่บอกว่าอย่าไปคิดอย่าคิดเอาเองว่าที่เคย
อย่าคิดเองอย่าเดาเอง
อย่าเดาเองว่าที่เคยนั่งสมาธิมานั่นใช่แล้ว
เดาตามพลังงานที่จูนแบบนั้นอยู่มันไม่เคยได้พลังเหมือนไม่ได้เคยได้ที่ซอส
ไม่ได้อัพไม่ได้อัพอย่างที่บอกว่าคนเปิดรับเนี่ยจะได้ไปต่อ
เออ
เห็นไหมล่ะ
ใช่
ถ้าไม่เปิดรับก็ได้เท่านั้นจริงๆตามการเปิดรับของตัวเอง
ใช่ จริง ตามการเปิดรับจริงๆแพงมาก
อ้าวทิ้งท้ายด้วยดังแทงเนาะ
แพงมาก ไป เป็น master มันในสมาธิจูนซอแล้วทุกคนจะรู้เลยว่ามันก็คือ ไปเป็นตัวเอง
ใช่แล้วล่ะ
ที่รวดเร็วที่สุดแล้ว
ทางตรงทางง่าย
เออ เร็วที่สุดแล้วแบบในฉบับที่ว่าแบบ ไม่ต้องไปแบบ งัดอะไรเลยอะแต่แบบไม่ต้องไปแบบ ใช้พลังมากหน่อยในการที่จะกลับขึ้นมาโฟบนหรืออะไรต่างๆอะแต่ตรงนี้ก็คือ
อันนั้นกว่าจะงัดชีวิตขึ้นมาได้
อันนี้ขึ้นลิฟต์เลย
อันนี้ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์เลยวันเดียวขึ้นลิฟต์เลยแล้วก็พอหลังจากนั้นอะอย่างที่ของเดียก็คือเหมือนแบบตื่นเต้นกับชีวิตที่แบบมันสนุกเพราะว่าบอกกับครูพลอยบอกกับแม่ว่าแบบลูกรู้สึกสนุกมากแล้วตื่นเต้นดีด้ามันเป็น
ใช้ได้ทุกวัน
feeling เนี้ยทุกคนจะมีใครแบบตื่นเต้นดีด้ากับการแบบเข้าสมาธิไหมอะไรเงี้ยแต่สำหรับเดียคือเรารู้ละว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรเรารู้ key ทั้งหมดเลย มัน inspire เองก็อย่างที่บอกว่าซอส inspire เองข้างในมัน inspire เองอยากทำเองมันตื่นเต้นดีด้า มันไม่ได้แบบว่าโหสมาธิในมุม
อยากจะนั่งทุกวันทีนี้อยากพอได้รู้แล้วอยากจะนั่งทุกวัน
ของคนอื่นอาจจะแบบว่าบางทีมันอาจจะถูกเป็นเหมือนรูทีหรือถูกบังคับหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นในทางศาสนาที่จะต้องไปนั่งสมาธิหรือต้องเป็นพิธีกรรมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวอร์นี้คือ inspire คือมันอยากจะไปเองมันดีดา แล้วมันอยากจะทำทุกวันเองเพราะมันรู้แก่นสำคัญไงมันรู้ว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรมันเลยดีดาไงแล้วมันก็เห็นผลลัพธ์กับตัวเองเลยตั้งแต่แรกอะที่ได้ทำอะประเด็นนะเข้าใจว่ามันก็เลยแบบดีดาแบบเบอร์ซอสอะมันแบบ
เลยดีดา มันจะมีคนแบบนี้ไหมเนี่ยบนโลกใบนี้
มันไพศาลมากไปริมรถเอง
ใช่ไหมเพราะสวรรค์มันหอมหวานไงสวรรค์ชั้นไพศาลมันหอมหวานไหมเพราะคนส่วนใหญ่ได้แค่สวรรค์ระดับนั้น
จริง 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 ยังรู้สึกขอบคุณตัวเองที่อัปเกรดแบบไปต่อเลยอ่ะแม่มันแบบที่เปิดรับอ่ะ
ที่เปิดรับอ่ะเนาะ เพราะหลายคนถ้าเกิดไม่เปิดรับก็ได้แค่นั้นจริงๆ
จริงเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เปิดรับนะเพราะว่าเอ้ยฉันก็ฟังปัญญาอยู่แล้วนู่นนี่นั่นโอ้
ฉันไม่เห็นจำเป็นจะต้องนั่งสมาธิเลย
อะไรอย่างงั้นน่ะ ใช
เห็นไหม่ล่ะแต่พอได้ฟังปุ๊บจบเลย
จบเลย
อัพไปอีก
ก็คือซอสแบบ ขอบคุณที่ไม่ได้ปัดมือซอสอ่ะ ขอบคุณที่ไม่สรุปไปเอง
ดีใจไปกับลูกเนาะ
ไม่คิด ไปเอง
ฉลาดเสมอมาอัปเกรดเสมอ
เลือกฉลาดเสมอ
เพราะมัน
ฟังข้างใน
พื้นฐานด้วยปัญญาด้วยแล้วแหละเข้าใจว่าเก็บมาทุกคลาสอ่ะมันเลยเลือกฉลาดต่อได้ไงเข้าใจปะ
ใช่ นั่นแหละก็เลยอย่างที่เคยบอกกับแม่ว่าเหลือจุดเดียว
ใช่มันโคกัน ใช่แล้ว
คือซอสมันก็บอกว่าเหลือจุดเดียวที่เธอจะเจอฉันแบบแนบแน่นและเสถียร
วู้ ฮู้ไพศาล ใช่
จริง
เมื่อกี้คำจากไหนนะเนี่ย หน้าปีได้ยินยังหน้าปีเลย
อะไรเหรอ น่าปรี
บอกอยู่
ควินอะ
ช็อตยังมีความสุขเลยเห็นไหมล่ะ
จริงควินมากเลย คือเซลล์มันสร้างใหม่หมดเลยอะทุกคนคือแบบว่าจากที่ว่าแบบเหมือนจะดีดูดีอยู่แล้วดูแบบแต่มันแบบมันอัปเกรดไปอีกอะ
ใช่ เพราะคนส่วนใหญ่นั่งสมาธิสั่งสมบุญนั่งสมาธิอะไรนู่นนี่นั่นเพื่อไม่ให้ฟุ้งซ่านเพื่อให้จิตสงบหรืออะไรก็ตามเนาะแต่ไม่ได้สมาธิจูนโซด นี่เบอร์แรง เข้าใจเปล่า
นี่คือเบอร์
เบอร์แรง
ก็คือแท็บ EQ
หาไม่ได้ตามบนโลกใบนี้
ใช่แท็บพลังงานซอสที่สร้างทั้งหมดทั้งมวลมันต้องเบอร์ไหน
ใช่ ใช่แล้วก็จะใช้ชีวิตคนละแบบเลยนะคุณจะเข้าใจคุณจะรู้ได้ชีวิตของคุณเองอะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครคุณจะรู้ได้ด้วยตนอะว่า
ใช่
แม่งโคตรโชคดีเลยที่มาถึงจุดนี้
แค่ลมหายใจก็อร่อย
เห็นไหมลึกซึ้งไห อิ่มเอมได้มากขึ้นอีกฟินได้มากขึ้นอีกเห็นไหมเพราะคนส่วนใหญ่ยังเขาเรียกว่าเขาอาจจะพูดว่าเป็นทางโลกอย่างนั้นก็ได้จริงๆเขาอาจจะนั่งสมาธิเพื่อให้สงบจากทางโลกหรือใดๆเข้าใจป่ะดู
อืม อืม
แต่นี้แม่งสมาธิจูนเลย
จูนซอส
จูนซอส
จริงยกระดับ
<laughs> เลยได้เบอร์ซอส
ยกระดับไปข้ามไปมิติเลยอ่ะข้ามไปเลยคือแบบว่า
แล้วใครยังไม่รู้จักซอสไปฟังหนังสือเสียงปลุกพลัง
ไม่ต้องไต่อะไรเลยนะไม่ต้องไต่ไปแบบเพื่อละทางโลกใดๆแล้วไปที่ซอสเลย
ถูกต้อง ไปใช่ นั้นเล่นระดับ
ไม่
รู้มันมือสมัครเล่น
คนเออเออเออ
ทำมือสมัครเล่น
ไม่ baby นะอันนี้ไปเบอ
ไม่เบบี
ร์ซอสแต่
นี่เบอร์ผู้ยิ่งใหญ่
ไปเบอร์ซอสแต่ว่าได้หน้า baby นะอ่า
ใช่
ไม่ใช่ว่าไประดับ baby แต่หน้าได้หน้าแบบ aging อ่ะเออแต่อันนี้คือ
ใช่ใช่อันนี้ไม่ได้พูดเวอร์
ไม่มีไม่เวอร์แบบ
ไม่โม้ไม่โม้ไม่เวอร์
จริงๆจะอวยยศมากกว่านี้อีกเข้าใจว่าเออทุกคนอ่ะมันแบบ
ใช่ ข้อดีมันไพศาลเหลือเกิน
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกมาลิ้มรสเองก่อนจะได้รู้เห็นไหมล่ะใครจะพูดอะไรก็ได้ใครจะไปตัดสินต่ออะไรก็ได้ใครจะ ยังไงต่อก็ได้แต่ว่ามาลิ้มรสเองก่อนจะได้รู้
ใช่
โอเคไหม
จริง
คุณครูว่าของคุณก็ดีแหละแต่ตรงเนี้ยไพศาล
เอ
<laughs> เข้าใจเปล่า
อ
ของคุณก็ดีอยู่แล้วและทุกอย่างสุดท้ายทางมันก็ดีหมดเลย
จริง จริง จริง
แล้วก็ไม่มีใครดีกว่าใครนะแต่ตรงนี้ไพศาลจบ
จริง จริง
<laughs> เพราะเราคือหนึ่งเดียวกันโอเคไหมและนี่คือปัญญาของทุกคน
ก็อย่างที่ น้องบอกว่าอะไรนะที่บอกว่าโหรอมา4 ปีอะรอครูพลอยสอนมา 4 ปีอะแต่มันยังไม่ได้มีคนเปิดรับจริงๆอะก็อันเนี้ยมันก็คือมีจุดที่แบบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
มีคนเปิดรับจริงๆอะมันก็เลยเหมือนแบบได้สร้างรวมตรงนี้ตรงนี้ก็เลยเหมือนแบบคลายออกมาเป็น physical ไง
ใช่
เออมันก็เลยได้แบบ
แล้วใครได้ลงคลาสนี้เดี๋ยวจะได้มาสร้างบารมีด้วยกัน เข้าใจเปล่าโอ้โหไม่ได้พูดเวอร์เลยเนี่ยจริงจังเลยเนี่ยผ่านปากคุณครูเลย เข้าใจว่าเดี๋ยวสร้างบารมีด้วยกันเดี๋ยวไปนั่งสมาธิไปไพศาลเลยจูนซอสไปด้วยกัน
อืม
โอเคไหม เดี๋ยวจะมีกลุ่มชมรมเลยชมรมสมาธิจูนซอส
อือหือ
แล้วก็เดี๋ยว วันที่ใช่มานั่งด้วยกันจบ
อืม
โอเคไหม
อืม
จะไพศาลมาก <laughs> คุณครูว่าดีใจมากเลยแล้วก็นี่แหละเป็นเกียรติในชีวิตมากแล้วก็รู้เลยว่าใครก็ตามได้เอาคลาสสมาธิจูนซอสนะใช้ทุกวันเนี่ย
โอ้
ไม่ต้องพูดอีกเดี๋ยวพูดเวอร์อีกเข้าใจว่าเพราะว่าคุณจะรับมันไม่ทันอะแล้วคุณจะเข้าใจอะว่าแม่งโคตรขอบคุณชีวิตนะที่ได้มารู้อะไรแบบนี้
มันจะขนาดนั้น เออ อืม
เนาะที่ได้มาพาตัวเองไปปฏิบัติใหม่ตั้งแต่วันวินาทีเหมือนติดกระดุมให้ถูกเม็ดตั้งแต่เม็ดแรกทุกวันฟังนะทุกวัน
ใช่
ทุกวันคือชีวิตเนี่ย
เพราะชีวิตมันใช้ทุกวันนะเว้ย
ใช่แล้ว
เออจะแบบ อืมตรงนี้ก็คือที่สุดอะ
คุณก็รู้อยู่
จะหลง
ตรงนี้ไม่ธรรมดาฟังเสียงตัวเองให้ได้ยินฟังเสียงใจตัวเองให้ได้ยินแล้วเราได้เจอกันในคลาสนะจ๊ะวันนี้ก็มาด้วยรักเลยแล้วก็อวยพรทุกคนนะเมื่อกี้ให้โปรไปแล้วโปรวันนี้วันสุดท้าย CF 33,333 ภายในเที่ยงคืนวันนี้บทย่อย 5,999 แบบรอบสดนะรอบสดอัพเลย 77,777 <laughs> เพราะว่าการได้นั่งท่าที่ถูกต้องก็คือทั้งชีวิต โอเคไหมวันนี้ก็มาด้วยรักเลยแล้วก็รักทุกคนเหลือเกินแล้วก็ดีใจมากแล้วก็เจอกันในคลาสวันนี้ก็มาด้วยรักเย้
เย
บ๊ายบาย้ อ้าวทิ้งท้ายแล้วเนาะ
ใช
บ๊ายบายจุ๊บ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 เย
่ บ๊ายบาย
้